เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยฮะมีผมนะ ROBLOX BOY TV มันก็อยู่ในรายการสุดสัปดาห์ Google Earth นะครับ เป็นรายการที่เราจะใช้ Google Earth ไปท่องโลก ไปท่องโลกในแต่ละประเทศกันครับ แล้วคุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมว่าอยากไปที่ไหนก็ได้เดี๋ยวผมพาไปด้วย Google Earth อืม ชีวิตจริงก็
ไปไม่ได้หรอกสักประเทศอะ
โอเคนะครับ ประเทศแรกที่เราจะไปในวันนี้ อี พี แรก เราต้อง เราต้องรักความเป็นไทยหน่อย เราจะต้องไปประเทศอังกฤษ รักความเป็นไทยตรงไหน เออ ไปประเทศไทยก่อนก็ได้ ไป ว้าว โอเค ที่แรกเราจะไปไหนกันดี ไหนลองหาแถวๆนี้ดูสิ วัดพระธาตุ ดูสิ วัดพระธาตุเป็นยังไง เอาคนเข้าไปดูเลย นี่เหรอวัดพระธาตุ ถือว่าเป็นวัดปกติอยู่ แต่ว่าค่อนข้างมีพื้นที่ โอเค ตอนนี้เราก็มาที่กรุงเทพมหานครก็ได้ ที่จริงผมก็อยากไปดูสภาสักครั้ง เราไปแถวๆโรงพยาบาลน่าจะมีคนอยู่ เอ๊ะ มี มีจุด มีจุดอยู่แถวนี้ด้วย มีคนบอก นี่ผมมาถ่ายที่ไหนนะ ถ่ายที่ไหนเนี่ย หลังโรงจอดรถ แล้วจะมีคนมาดูไหมเนี่ย What the fuck The fuck เขาเป็นใครอ่ะ น่าจะเป็นคนถ่ายมั้ง ถ้าคนถ่ายผมก็ต้องไปยืนอยู่ตรงนู้น แล้วทำไมผมมายืนอยู่ตรงนี้ มันเกิดอีหยังขึ้นวะ เอ๊ะ เราจะมาดูสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเรามาดูอะไรเนี่ย เออ ลืม ทำไมลืมอย่างนี้น่ะ โอเคนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ม่อนแจ่มสถานที่ท่องเที่ยวที่อันแรกที่ผมพามาดู หลังจากที่ทะเลถลายไปนานมากที่คุณผู้ชม สวยไหมล่ะ เห็นตึกไหม ไม่เห็นใช่ไหม ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ไอ้สัส
ใช่ แล้วก็ปิดด้วยทะเลสวยๆ ผมว่าไม่น่าสวยแล้ว น่าจะฝนตกในเวลาเร็วๆนี้ และนี่ก็ทะลึ่งถ่ายเนาะ ฝนจะตกแล้วก็ยังจะถ่ายอีก นี่นะก็หมดสมควรแก่เวลาแล้ว ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยครับ คือตอนนี้ผมทำคลิปสั้นๆเพราะผมต้องลงคลิปอื่นด้วย อืม โอเคนะครับ พูดไงต่อเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน ใครชอบกด กด พูดไปแล้ว ขอตัวลาไปก่อนเลย บ๊ายบาย